สวัสดีครับยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องครับเข้าสู่ช่องบ่าว สดใสครับพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ มาดีดพิณให้ฟังคือเก่าครับ ดีดบ่เก่งก็สิดีดให้ฟังคือเก่าล่ะพี่น้องครับ ก็ใส่ซาวด์ดนตรีเพิ่น เสียงจักสิม่วนหรือบ่ม่วนก็ฟังเอาครับพี่น้องครับ อดสาฟังเอาเด้อ จบแล้วครับนะครับ ได้แค่นี้ครับ อุตส่าห์ฟังได้อพี่น้องเนี่ยเล่นบ่เก่งครับ ดีกว่าไปใส่ซาวด์เพิ่นอยู่ดอก เนาะ